สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการนวดตาแบบมันๆกันนะครับ นี่ครับจะช่วยเละตาเลยนะครับจะควักน้ำตามันออกมาเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ทายาเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะนวดเร็วๆก็ได้นะครับ หรือว่าช้าๆก็ได้นะครับหรือจะนวดเร็วๆก็ได้นะครับหรือช้าๆก็ได้นะครับเดี๋ยวจะนวดเร็วๆก็ได้นะครับหลายแบบตามที่ทุกคนต้องชอบเลยนะครับ นะครับ คนนี้คือชื่อว่าอัตรวัฒน์กรนะครับ เขานมใหญ่มากเลยนะครับ <laughs> การนวดตานะครับมีสิวที่ปากนะครับ หน้านี้ก็จะมีตุ่มเต็มนะครับสำหรับตุ่มเต็มเท่านั้นนะครับมันถึงจะได้ผลครับ นวดนะครับ นวดนะครับคนไข้จะหลับได้ดีนะครับ มันต้องเป่าปากเลยครับ
นวดหาเตียงแบบนี้
ขึ้นลูกตาเลยเปล่าครับ ขึ้นลูกตาเลยนะครับ คราวนี้ใช้มือไม่ได้แล้วนะครับใช้ปากเลยครับ เหมือนพี่กี้พายไง วันนี้พี่กี้พายจะ นวดนะคะ พี่กี้พายจะทำอย่างนี้ก่อนเลยนะคะนวดที่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วพี่กี้พายก็จะบีบตรงจมูกนะคะแล้วก็นวดนะคะแล้วก็ นวดนวดนวดไปทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะนวดตรงไหนก็ได้นะคะตรงนวดตรงเบ้าตาเลยแล้วกันนะคะ พิกกี้พายจะ พิกกี้พายจะนวดให้มันหน้ามันแก่ๆนะครับมันหน้าเบี้ยวไปเลยนะครับ พิกกี้พายจะทำแบบนี้นะคะ พิกกี้พายจะ แบบพิกกี้พายจะทำอย่างนี้เลยนะครับ พิกกี้พายจะทำอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้สนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวพิกกี้พายจะทำ อย่างนี้ให้จบนะคะตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เมื่อยมือแล้วค่ะ โอ๊ยรู้สึกหิวแล้วขอกินลูกตากัน พี่กิ๊พายจ้าโอ๊ยพี่กิ๊พายเมื่อยละ ตอนนี้ใช้มือไม่ได้เลยเอาใช้ปาก บ๊ายบายค่ะสำหรับพี่กิ๊พายนะคะติดไลค์ติดชมกันนะคะ ทุกคนบ๊ายบายพี่กิ๊พายมาแล้วค่ะ บ๊ายบาย